แหลงสะคิด สะกิดข่าว ครม. อนุมัติเพิ่มจำนวนนิสิตตามโครงการเพชรในตม จากเดิม 45 คน เป็น 161 คน เริ่มปี 2566 เป็นต้นไปจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวนุ้ยมีข่าวดีมาบอก เพราะว่าตอนนี้นี่นะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่า ครม. วันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่แหละ เขาได้อนุมัติการเพิ่มจำนวนการรับนิสิตโครงการเพชรในตม จากเดิมเนี่ย 45 คน เป็น 161 คน หรือว่าเพิ่มขึ้น 116 คนนั่นแหละจ้า โดยเขาแยกกลุ่มที่ 1 นะ จาก 73 จังหวัดทั่วประเทศ จังหวัดละสองคน ยกเว้นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพฯ แล้วก็จังหวัดชายแดนภาคใต้ กลุ่มที่ 2 นิสิตจากจังหวัดชายแดนใต้ ประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และก็ songkhla สี่อำเภอ ไม่ว่าจะเป็นจะนะ เทพา นาทวี แล้วก็สะบ้าย้อย จำนวนทั้งเพ 15 คน พร้อมกันนี้เขาได้เห็นชอบให้บรรจุบัณฑิตจำนวน 161 คน ตามโครงการเป็นข้าราชการครูในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่า สพฐ. นี่นะ ในโรงเรียนพื้นที่ภูมิลำเนาของนิสิตตามโครงการรั้วหมู่บ้านใกล้เคียง โดยไม่ต้องสอบแข่งขันเป็นกรณีพิเศษ พร้อมกับให้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ตามความจำเป็นและก็ความเหมาะสมต่อไปนั่นแหละจ้า ซึ่งการเพิ่มจำนวนนิสิตตามโครงการในหนนี้เนี่ยนะ เนื่องจากว่าคณะกรรมการอำนวยการโครงการเพชรในตมเนี่ยนะ เขาได้รับทราบจากรายงานว่าจำนวนครูในโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ทุรกันดาร ตลอดจนพื้นที่แนวชายแดน เขายังคงขาดแคลนครูระดับชั้นประถมศึกษา ขณะที่การผลิตบุคลากรครูของโครงการปีละ 45 คนเนี่ยนะ ก็ยังไม่เพียงพอแล้ว สำนักกิจการมวลชนแล้วก็สารนิเทศ กอรมน เนี่ยนะ เขาก็เลยได้เสนอแนวทางการรับนิสิตตามโครงการเพิ่มเติม ตามจำนวนดังกล่าว เพื่อเป็นการขยายโอกาส และการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับเยาวชนทั่วประเทศจ้า โดยโครงการเพชรในตมเนี่ยนะ เขาเริ่มโครงการมาตั้งแต่ปี 2529 ถึงปี 2565 มีนิสิตเข้ารับการศึกษาตามโครงการรวมทั้งเพ 37 รุ่น จำนวนทั้งเพ 1,259 คน จบการศึกษาแล้วเนี่ยนะ 1,034 คน แล้วก็กำลังศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึง 5 จำนวนอีก 225 คนจ้า ไอ้ยะ น้องสาวนุ้ยเห็นแล้ว ครม. อนุมัติโครงการนี้ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ สำหรับนิสิตนักศึกษากันเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย